สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับช่อง daowry Channel ค่ะ วันนี้นะคะดาวก็จะมากับการรีวิวสิ่งของอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ ชดา นี่ เป็นเจ้านี่เลยนะคะ เป็นหูฟังนะคะ เป็นหูฟัง gaming เป็นหูฟังที่ทำงานสองโหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โหมด gaming นะคะ หรือว่าจะเป็นโหมด music นะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ากล่องหูฟัง Monster นะคะ แพ็กเกจค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เปิดทางด้านนี้ นี่นะคะ อันนี้ดาวแกะแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวตลับหูฟังของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสายชาร์จนะคะ แล้วก็มีคู่มืออยู่ภายในนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันดีกว่านะคะ ตัวหูฟังนะคะ เปิดโดยการสไลด์ นะคะ อ่าอันนี้ขึ้นไฟสีแดงนะคะ ก็คือแบตจะหมดแล้วนะคะ เจ้าหูฟังตัวนี้นะคะ ก็จะมีขนาดหูฟังอยู่ที่ สิบสามมิลลิเมตรนะคะ มีระยะสัญญาณนะคะบลูทูธได้ไกล สิบ เมตรค่ะ มีความถี่อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์นะคะ ตัว ตัวเคสนะคะ ความจุอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมแปร์นะคะ สามจุดเจ็ด โวลต์ ส่วนตัวแบตเตอรี่ของตัวหูฟังเองนะคะ สามจุดเจ็ด โวลต์ สามสิบห้า มิลลิแอมแปร์นะคะ ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะคะ ความยาวนานในการทำงานนะคะ ตัวหูฟังสามารถทำงานได้โดยไม่ชาร์จ สี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเกิดทำงานร่วมกันกับแท่นชาร์จ เมื่อหมดแล้วกลับมาชาร์จใหม่นะคะ สามารถชาร์จที่ตลับชาร์จครั้งหนึ่งใช้งานได้ยาวนานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ ทีนี้การทำงานนะคะของหูฟังนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า สำหรับรุ่นหูฟังตัวนี้นะคะ เมื่อเราทำการ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว หากเราต้องการเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ให้เราแตะที่หูฟังข้างขวานะคะ เพื่อทำการเพิ่มเสียง แตะหนึ่งครั้งนะคะ จะเพิ่มเสียง หากทำการลดเสียงนะคะ ให้แตะทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ จะทำการลดเสียง ค่ะ สำหรับหากเราต้องการที่จะหยุดเพลง stop เพลงหรือเล่นเพลงนะคะ ให้กดทางด้านหูฟังด้านขวานะคะ สองครั้งค่ะ เพลงก็จะทำการหยุดการเล่นนะคะ หากจะทำการเล่นเพลงอีกครั้งนะคะ ให้ทำการ กดสองครั้งที่ทางข้างขวาด้านเดิมค่ะ อ่ะ เพลงก็ดำเนินการเล่นต่อนะคะ หากเราต้องการเลื่อนเปลี่ยนเพลงไปยังเพลงถัดไปนะคะ ให้เราคลิก ให้เรากดสามครั้งนะคะ ที่ปุ่มทางด้านขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะคะ หากทำการย้อนกลับมายังเพลงเดิมนะคะ ให้เรากลับไปทางด้านหูฟังด้านซ้ายนะคะ กดสามครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เพลงก็จะกลับมายังเพลง เก่านะคะ เพลงแรกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับการ ใช้งานของหูฟัง Monster นะคะ เอ็กซ์ เค ที หนึ่งหนึ่ง นะคะ หากเราต้องการทำการเปลี่ยนโหมดจากโหมด Music เป็นโหมด Gaming นะคะ ให้เราทำการง่ายๆ เพียงแค่แตะหูฟังที่ทางด้านขวานะคะ แช่ไว้ประมาณ สอง วินาที มันจะทำการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Gaming ค่ะ หากทำการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Gaming แล้ว ต้องการกลับมาดังโหมด Music เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำการกดค้าง สอง วินาทีเช่นเคยค่ะ เป็น Music Mode แล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ดาวหวังว่านะคะ ดาวจะมีของอะไรดีๆนะคะ แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ